สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับง่ายๆสไตล์ช่างการ ครับวันนี้เราจะมาซ่อมเครื่องสี่จังหวะนะครับ เป็นเครื่อง Honda สี่จังหวะ เครื่องตัวนี้ลูกค้า นำมาซ่อมนะครับ เขาบอกว่ากระเดื่องวาล์วนะครับ กระเดื่องวาล์วมันแตกเขาเอาไหลมาให้นะครับ ใส่ถุงมา เดี๋ยวเราจะมารื้อดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ยังไม่รู้นะครับว่าเป็น กระเดื่องวาล์วด้านไอเสียหรือว่าไอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดดู ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ถอดน็อตฝาครอบออกก่อนนะครับ แล้วเราก็ถอดฝาครอบวาล์วออกนะครับ มีน็อตอยู่สองตัว กระเดื่องวาล์วนะครับที่มันหัก ครับ เป็นทางด้าน ไอ ดี นะครับ ทางคาร์บูเรเตอร์นะครับ กระเดื่องวาล์ว ไอ ดี ส่วนตัวนี้เป็นไอเสียนะครับ ไอเสียก็ยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะมา ถอด เปลี่ยนนะครับ กระเดื่องวาล์วกันนะครับสำหรับวิธีถอด ก็ถอดแบบบ้านๆนะครับ โดยใช้เครื่องมือเท่าที่เราจะหาได้นะครับ อันนี้ถอดแบบบ้านๆ ครับก็ให้เราถอด ครับสายพานออกก่อนนะครับ ดันสายพานออกจากเฟืองราวลิ้นก่อนนะ เราดันออกแล้วก็ดันเอาเฟืองราวลิ้นออกนะครับ ให้เราหา เหล็กนะครับเหล็กแหลมหรือว่าเป็นไขควงก็ได้นะครับ ที่ตัวเล็กๆครับ ให้เรานำมา เพื่อจะดัน สลักเฟืองราวลิ้นออกนะครับ นะครับ ดันออกมาแล้วก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ หรือบางตัวก็อาจจะแน่น เราก็หาครีม ครับหาครีมมาคีบ ดึงออกนิดนึงนะครับ ครับนี่เป็นสลักนะครับของเฟืองราวลิ้น แล้วก็ เก็บไว้ แล้วก็ นำเฟืองราวลิ้นออกนะครับ ดึงออกมา ครับนี่เป็นเฟืองราวลิ้นนะครับ ครับหลังจากนั้นเราจะนะครับถอดตัวกระเดื่องนะครับ ครับเห็นไหมครับ ตัวที่มันหัก กล้องก็ไม่ชัด นี่นะครับ ตัวที่มันแตก เราจะ ตอกออกนะครับ ตัวนี้ยังด้านไอเสียยังใช้ได้อยู่ครับ เราจะตอกออกฝั่งเดียวนะครับ เฉพาะตัวที่มันแตก คือด้าน ไอ ดี ครับ สำหรับ การที่เราจะเอาออกนะครับ เราก็ต้องเราต้องมีสกัดนะครับที่เป็นเหล็ก ปลายแหลมนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะเข้ากับ แกน กระเดื่องวาล์วได้นะครับ แล้วก็ค้อนนะครับ ครับสำหรับการจะตอกออกก็ง่าย ๆนะครับ ก็ให้เราใช้สกัดตอกออกเลยนะครับ เครื่องถอดหางมาก็อาจจะ ทำยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันเคลื่อนนะครับ ต้อง ใช้เท้าดันไว้นิดนึง ทำคนเดียวอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเครื่อง มันไม่มีหางมามัน สามารถเคลื่อนที่ได้ มันก็ใช้เท้าดันไว้นะครับ ช่วย ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะออก ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวที่มันหัก อันนี้เป็นสกัดนะครับ ไม่ใช่ ขากระเดื่องนะครับ นี่ครับ ตัวที่มันหักเราจะเปลี่ยนนะครับ เป็น ของ ไอ ดี นะครับ อันนี้เป็นแกนกระเดื่องนะครับ ตัวนี้เราไม่เปลี่ยนนะครับ เราจะเปลี่ยนเฉพาะ ตัว กระเดื่องนะครับ เดี๋ยวแกะดูนะครับ อันที่มันแตกออก ครับที่เจ้าของเครื่องเขาห่อมาครับ ยังกับยาแก้ปวดนะครับ ปลายมัน ตรงนี้ยังติด คาอยู่เลยนะครับ สาเหตุที่มันแตกน่าจะเกิดจากการขันแน่นเกินไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้ ถ้าเราขัน แน่นเกินไปนะครับ มันก็จะแตก เพราะว่ามันเป็น อะไรเป็นเหล็ก เหล็กแข็งเหล็กกล้านะครับ ไม่สามารถที่จะยุบอ่อนตัวได้นะครับ มีแต่หักอย่างเดียว นะครับ ถ้ามันอยู่ปกติมันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ แต่มันแตกออกจากกัน ครับเดี๋ยวเรา จะเอาอะไหล่มาเปลี่ยนกันนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับอะไหล่ กระเดื่องวาล์ว ไอ ดี เป็นของแท้นะครับ เดี๋ยวเราแกะดูครับ นี่ครับของใหม่ ตัวที่มันแตกนะครับ ครับเราต้องดูด้วยนะครับว่าระหว่างกระเดื่อง ไอดีกับไอเสีย จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าจะ ตรงปลายจะไปคนละด้านกันนะครับ การที่เราจะไปซื้ออะไรมาเปลี่ยนใหม่เราก็ต้องรู้ว่าเป็นของ ไอดีหรือว่าไอเสียนะครับ แล้วเราก็ถอดน็อตตรงนี้นะครับ นี่นะครับจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ และตรงนี้นะครับ แล้วก็ถอดออก ถ้าพอเราถอดน็อตออกแล้วเราก็ดึงออกเลยนะครับขยับขยับนิดนึงนะครับ ครับขยับออกมาก็ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ ก็ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นฐานนะครับที่ทำโขกขึ้นมาทั้งสองด้านนะครับ ให้ทำเหมือนกับข้างที่เราไม่ถอดนะครับที่มันมาจากโรงงานเขาผลิตมา ครับเวลาเรา นำกระเดื่องหรือว่า แกนกระเดื่องพับมานะครับ ครับนี่ ตัวนี้มันก็น่าจะหน้ามันก็จะสัมผัสกับแท่นพอดีนะครับ ด้านกระเดื่องก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะ เป็นระดับที่มันพอดีนะครับ การที่เราจะ ใส่เราก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็ให้เรานำ กระเดื่องวาล์วนะครับตัวนี้เอาด้านหลังตรงนี้นะครับที่เป็นแนวตรง ครับให้มันมาอยู่ตรง นี้พอดีนะครับ ตรงกับแท่นรองพอดีนะครับก็อาจจะเข้ายากสักนิดนึงนะครับบอกเลยว่ายากนะครับเพราะว่าเราไม่มีเครื่องมือ เราหาเครื่องมือเท่าที่เราหาได้นะเราทำแบบบ้านๆนะครับ นี่นะครับให้อยู่แนวนี้เราก็หาค้อนนะครับหาค้อนมาเพื่อจะเคาะให้มันเข้านะครับ พอมันเข้าแล้วนะครับเราก็ให้เรา สังเกตดู ครับ เราดูก่อนนะครับก่อนที่เราจะอัดเข้าให้สุดนะครับว่ามันได้ไหมนะครับ โดยการดูนะครับว่าทั้งสองข้าง ก็มันมาถึงจุดฐานรองหรือยังนะครับ นี่นะครับ เรามาถึงฐานรองครับ พอเราเห็นว่ามันได้แล้วเราก็จะอัดเข้าให้สุดนะครับ ครับเราก็ใช้ค้อนนะครับ ต้องหาค้อนที่มันมีน้ำหนักสักนิดนึงนะครับ จะได้ดันได้ เคาะได้ง่ายนะครับ แล้วก็ค่อยเคาะไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆนะครับ เข้าตอกไปเข้าไปเรื่อยๆ กลับด้านนะครับ สำหรับการเคาะก็ให้เราระวังขอบตรงนี้ด้วยนะครับ ตามขอบตรงนี้ เผื่อโดนค้อนจะบิดเบี้ยวทำให้น้ำมันเครื่องมันรั่วมันซึมได้นะครับ แล้วก็เคาะด้วยความระมัดระวัง เคาะด้านนั้นทีด้านนี้ทีนะครับ ก็ขยับดูนะครับ ยังไม่ได้เราก็เคาะเข้าไป แต่เน้นนะครับสำคัญก็คือขอบตรงนี้นะครับ อย่าให้โดนค้อน เคาะนะครับ ครับก็ใกล้เคียงนะครับ แล้วก็โยกดูนะครับ ให้ขยับได้นิดนึงนะครับ ถ้าห่างเกินไปก็จะทำให้เสียงดังครับ แต่อย่าให้ฟิตจนเกินไปนะครับ ครับได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป เราจะใส่น็อตปรับตั้งวาล์วเหลี่ยมก็เบอร์ สองจุดห้า นะครับ จะขันเข้ากับหัว น็อตตัวปรับตั้งวาล์วพอดีนะครับ วาล์วอยู่ก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้ง เดี๋ยวเราจะใส่เฟืองราวลิ้นก่อนนะครับ ใส่เฟืองราวลิ้น ก่อนที่เราจะตั้งมาร์คเฟืองราวลิ้นเราก็หมุน ครับให้ลูกสูบนะครับ ลูกสูบเครื่อง ครับขึ้นมาอยู่ อัดสุดนะครับ อัดสุด ครับเรา สามารถใช้ ไขควงหรือเหล็กแหย่ดูก็ได้นะครับ ว่ามันขึ้นมาอัดสุด แต่ถ้าเราไม่ได้ถอดหัวเทียนดูนะครับ เราก็สามารถจะดูได้ตรง แม่เหล็กก็ได้นะครับ ตรงแม่เหล็กนะครับ ให้เราดูว่าลูกสูบมันขึ้นอัดสุดที่เราจะสามารถตั้ง วาล์วนะครับตั้ง mark เฟืองเรา ก็ให้เราหมุนแม่เหล็กนะครับจานไฟตรงนี้ครับจะมีด้านที่เป็นแม่เหล็กนะครับจะมี แบบนูนๆขึ้นมานะครับ ให้เราหมุนมาตรง แม่เหล็กตรงคอยไฟนะครับ ก็ให้เรานับซี่ตรง ใบพัดลมนะครับของแม่เหล็ก นี่ครับ ซี่ที่หนึ่งนะครับคือตัวยาวตัวนี้นะครับซี่ที่สองปลายปลายไฟ อยู่ระยะ ตรงซี่ที่สองก็จะ อัดสุดพอดีนะครับ สำหรับการใส่ mark เฟืองรอลิ้น แล้วเราก็ใส่เฟืองรอลิ้นเข้าไปนะครับ ก็ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ เฟืองรอลิ้นจะมีศรอยู่นะครับ จะเป็นรูปลูกศรเป็นสามเหลี่ยมนะครับ จะชี้ขึ้นข้างบนนะครับ สำหรับการเราจะใส่เราก็ให้ชี้ขึ้นด้านบน พอเรา ตั้ง mark ครับให้มันตรง เข้า กับ สายพานแล้วนะครับก็ให้ดูว่า mark มันตรงไหมนะครับก็ให้เราสังเกตตรงตะเข็บ ครับตะเข็บตรงนี้กับกับ mark กับ mark ที่มันมีศรชี้ขึ้นข้างบนนะครับ ให้มันอยู่แนวเดียวกันนะครับแนวตรง พอตรงแล้วเราก็ใช้สลัก สลัก ของเฟืองรอลิ้นนะครับ ล็อกไว้ ครับแล้วก็ดูเห็นมันตรงนะครับก็ให้เรามาสังเกตดูด้าน หน้านะครับ ด้านใบพัดลมด้วยนะครับ ว่ามันยังอยู่ ตรงไหมนะครับ ครับเป็นใบที่สองนะครับ ก็อยู่ในแนวนี้นะครับ ก็อยู่ในแนว ครับพอมันตรงแล้วต่อไปนะครับเราก็จะ ตั้งวาล์วนะครับ การตั้งก็ให้เราใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับ คือเป็นเบอร์ ตัวเลขนะครับ สองจุดห้า แล้วเราก็หมุนหมุน น็อตนะครับหมุนน็อตตัวปรับตั้งหมุนเข้านะครับ หมุนเข้าแล้วเราก็ใช้มือขยับดูนะครับว่ามัน ชิดหรือมันห่างนะครับ ถ้าเราเห็นว่ามันได้แล้วนะครับ เราปรับตั้งเราหมุนเข้าได้ที่แล้วเราก็ จะล็อกไว้นะครับ แล้วก็ขันน็อตเบอร์แปดล็อกให้แน่น ครับเอาให้ อยู่นะครับพอตึงอย่าให้แน่นมากเดี๋ยวมันจะแตกอีก พอเราล็อกแล้วเราก็ขยับดูนะครับ ถ้าเราใส่ ตัวกระเดื่องวาล์ว นะครับได้ พอดีนะครับ ระหว่างวาล์ว ไอ ดี ไอเสียนะครับหัวก็จะโผล่ใกล้เคียงกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะประกอบฝาครอบใส่นะครับ ขันล็อกให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ ตัวคอต่อคาบูนะครับหรือว่าใส่คาบูเข้าไปนะครับ เนี่ยเข้าไปเลยนะครับ ใส่แล้วก็ดันดันนิดนึง แล้วเราก็ยึดน็อตนะครับ ยึดน็อตให้แน่น เสียบสายน้ำมันนะครับเสียบสายน้ำมันเข้าแล้วก็ลองเครื่อง ครับน้ำมันเปลี่ยนใหม่นะครับสายน้ำมัน ใส่หัวเทียนเข้าไปนะครับ เราก็กดปุ่มแยกน้ำมันนะครับแยกแยกดูให้น้ำมันขึ้นไหมนะครับ พอขึ้นแล้วเราก็จะสตาร์ทเครื่องนะครับให้เราโช้คขึ้นนะครับ โช้คขึ้นแล้วเราก็ดึงสตาร์ทเลยนะครับ กำลังจะติดเอาโช้คลงครับ ครับ ได้แล้วนะครับก็สำเร็จเสร็จสิ้น ครับก็ สตาร์ทติดเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็ประกอบหลังคาเข้า ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ใส่ฝาครอบกรองอากาศ ครับก็เป็นอันว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ถ้าท่านชมแล้วเห็นว่าดีมีประโยชน์ ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ